สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเคยสงสัยกันไหมว่าข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่น กับข้าวห่อสาหร่ายเกาหลี รสชาติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร พอดูๆแล้ว ลักษณะของข้าวห่อสาหร่ายก็เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้ยุ้ยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร
ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยุ้ยนะคะ
คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของยุ้ยนะคะ ที่ยุ้ยได้ลองทำข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่นหรือซูชิโรนะคะ รสชาติของข้าวนะคะ จะมีรสเปรี้ยวอมหวานเค็มนิดๆนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่น หรือที่เราเรียกกันว่าซูชิค่ะ ส่วนไส้นะคะ ส่วนมากจะไม่ทำให้สุกก่อน อย่างเช่นปูอัดแล้วก็ใส่เป็นแท่งเลย ไข่กุ้ง สาหร่าย ผักสด เนื้อปลาแซลมอนสด จะราดด้วยซอสมายองเนส หรืออาจจะแต้มวาซาบิลงไปในข้าวด้วยค่ะ วิธีการทานข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่นหรือซูชินะคะ ส่วนมากก็จะทานคู่กับโชยุและวาซาบิค่ะ ข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่นหรือซูชิ ยุ้ยได้ทำคลิปวิดีโอสอนทำซูชิไว้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอ ชุดสอนทำซูชิไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนคิมบับข้าวห่อสาหร่ายเกาหลี รสชาติของข้าวนะคะ รสชาติของเขาจะมีความเค็มและมัน และก็หอม เพราะส่วนผสมจะมีแค่เกลือกับน้ำมันงา และก็โรยด้วยเม็ดงาค่ะ ส่วนไส้ของคิมบับนะคะ เขาจะนำมาปรุงให้สุกก่อน แล้วก็ค่อยนำไปห่อเป็นไส้คิมบับค่ะ เวลาทานคิมบับนะคะ เราจะรู้สึกว่าเหมือนเรานำกับข้าวที่เราชอบนะคะ อันนั้นเราก็อยากกิน อันนี้เราก็อยากกิน ก็เลยนำมาห่อรวมกันซะเลย จะได้ทานง่ายขึ้นค่ะ ข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่น หรือซูชิกับข้าวห่อสาหร่ายเกาหลี หรือคิมบับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนอยากรู้ว่ารสชาติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ยุ้ยจะแปะลิงก์วิธีการทำไว้ที่ใต้วิดีโอนะคะ สามารถเข้าไปดูและไปลองทำกันได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนเคยทานข้าวห่อสาหร่ายเกาหลี หรือคิมบับ ข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่น หรือซูชิ รสชาติแท้ๆของต้นตำรับมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ว่ารสชาติของต้นตำรับแท้ๆมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย